คลิปที่เพื่อนๆสร้างจาก Gemini มันจะไม่เต็มจอแบบนี้ใช่ไหมคะ เรามีวิธีแก้ไขให้ค่ะ ทำตามนี้ได้เลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปที่ Canva ค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดเข้าไปที่ Social Media แล้วเลือกวิดีโอ TikTok กดย้อนกลับหนึ่งครั้งค่ะ แล้วจิ้มที่พื้นที่สีขาวตรงนี้ จากนั้นเลือกแทนที่ค่ะ เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะแก้ไขขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ คลิปวิดีโอเต็มจอแล้วค่ะ
โลกของ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นใหม่เท่านั้น แต่คือโอกาสใหม่ของทุกคนที่พร้อมจะลงมือทำ
เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดบันทึกตรงนี้ค่ะ ดาวน์โหลด แล้วกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้คลิปวิดีโอแบบเต็มจอเอาไปเรียกยอดวิวกันแล้วจ้า